น้องพีมาพุทธนะคะ ต้องทำให้ดีนะเพราะว่าพีเขาจะใส่บาตรบ่อยมากเลยนะคะ เอา พุทธเนี่ยไม่ค่อยตื่นไม่ค่อยทันนะคะต้องลองหน่อยนะคะอ้าว เอากิน
เราก็ไม่ได้ใส่บาตรตอน
อย่างเงี้ย เอาแค่คร่าวๆไงลูกนิดนึงนะคะ เดี๋ยว
แล้วก็เกลือ
นะคะไม่ต้องเดี๋ยวเราก็ได้เล่นเกมไม่เป็นไรลูก สมมติคนแรกเอาพี่เขาหลอกเดินพาฉันเดินไปพี่จะพูดว่าไงก่อนอย่าลืมนะคะ ได้ พูดว่าไง พูดตอนนี้พูดสิคะ พระ นิมนต์ครับพูดสิลูก
นิมนต์ค่ะ
นิมนต์ครับพระท่านก็หยุดแล้วก็ยืนเปิดฝาพระยืนดีๆ แล้วทำยังไงอีกพี่ก็ต้องทำไง บอกเลยค่ะเก่งมากนี่เขาใส่บาตรบ่อย เอาต่อมาพระจะเดินแล้วอ้าวพุทธลุกขึ้นมายืนรอเลย ป้ายืนขึ้นมารอเลยเนี่ยทีละคนนะคะเอาป้าก่อนเลยป้าวันนี้สมมติว่าป้าจะใส่เป็น แบบไหนเอา ก่อน วันนี้วันเกิดสมมติวันเกิดป้าเรียกเขายังไงคะป้าเบลเดินค่ะ เรียกพูดยังไงคะ นี่อะไร พูดสิคะ ดังๆหน่อย อันนี้มนต์ค่ะ โอ้ โอ้ยโดนพันลูกไปด้วย อย่างนี้นะคะแล้วทำไงอีกลูกสาว โอ้ยมารยาทงดงามค่ะ เพื่อนๆต่อมานี่คุณจะเป็นลูกศิษย์พระ เพราะว่าเวลาพระ ท่านถือของหนักๆก็ต้องมีคนช่วยใช่ไหมคะ พุทธไปเลยลูกพุทธมั่งลองพุทธมั่งเพราะพุทธไม่ค่อยเคยใส่บาตรเลยเนี่ยพุทธจะตื่นสายไงนะคะ วันนี้พุทธเดินมาเจอพระพอดีเลยพุทธ
ไม่ได้ทำให้มอง
โอ้โหเก่งมากนิมนต์ครับ แล้วพุทธก็นั่ง เอาโต๊ะมา อย่างนี้นะคะเก่งมาก เอาอีก2 คน 3 คนหนันมาแล้ว ครีมมาเลยค่ะครีม
เอาใส่ไม้
นั่งลงคุณนั่งลงลูกนั่งลงค่ะนั่งลงเอาพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
นิมนต์
นิมนต์ครับ พระจะ
ใส่
โอ้โอ้โอ้ เก่งมาก ให้เอามาคุณหมอ
ก็ยังไม่ได้เลย
พูดยังไงคะ
ก็ยังไม่ได้
โอ้โหนิมนต์ครับใกล้พระเลย พระไม่ต้องปิดไม่เป็นไรลูกแต่ทำไงอีกลูกเวลาใส่บาตรเสร็จก็ต้องทำไปด้วย แล้วคนสุดท้ายเลยมาดูบัตเตอร์บ้าง อ่ะต่อไป เดี๋ยวได้ใส่ทุกคนนะคะ เดี๋ยวได้ใส่ตอนเล่นเกมนะคะตอนหลังอ่ะบัตเติ้ลทำยังไงลูก เอาพูดดังๆได้เลยไม่ต้องอายลูกอ่ะ ไม่ต้องหัวเราะอ่ะตอนต่อไปทำไงคะ ตบมือให้ด้วยหน่อยอ่ะเห็นไหมคะ เด็กๆก็ทำได้ดีมากเลย ต่อไปนี้ใส่บาตรเองได้ยัง คุณพ่อคุณแม่